มาแชร์การทำเล็บเจลด้วยตัวเองง่ายๆทำได้ที่บ้านเลยนะคะทำด้วยตนเองเลยเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ จะมาแชร์การทำเล็บเจลด้วยตัวเองง่ายๆทำได้ที่บ้านเลยนะคะทำด้วยตนเองเลยเนาะจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือนี่ค่ะ เครื่องอบนะคะ เครื่องอบเล็บหน้าตาแบบนี้นะคะอาจจะเลอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเล็บเจลจะต่างจากสีเล็บธรรมดานะคะ ต้องอบนะคะเขาถึงจะแห้ง แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือรองพื้นสีเจลค่ะ คือทาชั้นแรกก่อนทาสีเจลนะคะ
เป็น base coat นะคะเขาเรียกว่า base coat
แล้วก็อย่างที่สองก็คือสีเจลค่ะ นี่เนาะเลือกสีตามชอบเลยนะคะ ก็จะมีขายทั่วไปนะคะ
ตามเว็บไซต์ก็มีนะคะ Shopee Lazada เอ่อเคยเห็นใน Shopee เขาขายแบบเซ็ตทำเล็บเจลนะคะ ก็คือมีหลากหลายแบบให้เลือกมาก มีทุกอย่างเลยนะคะ สามารถซื้อออนไลน์ได้นะช่วงนี้เนาะ ถ้าไม่สะดวกออกจากบ้านนะคะ เพราะว่ามีไวรัสกำลังระบาดเนาะ ก็ทำเองได้ที่บ้านนะคะ
แล้วก็ top นะคะ top coat อารมณ์เหมือนเคลือบเงานะคะ อันนี้เขาจะทาเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ
ของการทำเล็บเจลนะคะ
อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือฟองน้ำเนาะ หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เนาะ
เซเว่นน่าจะมีขายนะคะ หรือว่าตามร้าน beauty นะคะ น่าจะมีนะ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเล็บเจลกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำเล็บเจลกันเลยนะคะ อย่างแรกเอาฟองน้ำนะคะ มาฝนที่หน้าเล็บนะคะ เพื่อทำความสะอาดเล็บนะคะ ฝนทีละเล็บนะคะ ทีละนิ้วเนาะ นี่เนาะ นี่นะคะ เหมือนเป็นการทำความสะอาดหน้าเล็บนะคะ ความมันความเงาของหน้าเล็บออกเนาะ เคยไปเรียนทำเล็บเจลมานะคะ เคยเรียนมาเนาะ
ก็เรียนคอร์สสั้นๆนะคะ พอทำได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งมากนะคะ พอทาสีได้ ล้างเล็บเจลได้ paint ก็ยังไม่เก่งนะคะ paint ยังไม่ยังไม่ได้นะคะ ก็คือต้องฝึกอีกเยอะเลยนะคะ การทำเล็บเจลนี่คือต้องฝึกนะคะ ถึงจะเก่งเนาะ ต้องลงมือทำนะคะ นี่เนาะก็ฝนไปให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ นี่นะคะ
ความสะอาดหน้าเล็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาเตรียมอเครื่องอบกันนะคะ ก็คือเสียบปลั๊กเนาะ
นี่เครื่องอบเขาก็จะเป็นไฟมีไฟแบบนี้นะคะ แต่เครื่องอบแต่ละเครื่องก็จะมีหกสิบวินาทีหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้เนาะ บางเครื่องก็สองนาทีสามนาทีมีหลายฟังก์ชันนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องอบรุ่นธรรมดามากเลยนะคะนี่เนาะ อันนี้ก็จะมีสามสิบกับหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องอบกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาทาชั้นแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกที่เราต้องทาก็คือ base coat นะคะ
ก็คือมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ
เราจะทา base coat เป็นชั้นแรกนะคะ เริ่มจากทาไปด้านซ้ายก่อนนะคะ อย่างนี้เนาะตามภาพแล้วก็ด้านขวา แล้วเก็บตรงกลางทีหลังนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ การทาเล็บเนาะ แต่ว่าช่างแต่ละคนก็เทคนิคแตกต่างกันออกไปนะคะ นี่เนาะ ปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็เก็บตรงกลางนะคะ เก็บปลายด้วยเนาะ ทาชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาเล็บเข้าเครื่องอบนะคะ อบเป็นเวลาสองนาทีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวอบกันเลยค่ะ ตอนที่เราเอามือใส่เข้าไปในเครื่องอบนะคะ ก็เช็คนะคะว่าแสงทั่วถึงทุกเล็บไหม ก็คือพยายามเอานิ้วติดกันไม่กางออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าสีอาจจะไม่ทั่วถึงกันนะคะ ชิดๆกันไว้เนาะ
ก็อบครบสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีเจลกันนะคะ วันนี้จะทาสีเทาเนาะ ก็ทาลงไปเลยค่ะ ทาทับเป็นชั้นที่สองนะคะ พอทาสีเสร็จเราก็อบสองนาทีเหมือนเดิมค่ะ
ปาดสีไปทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็เก็บตรงกลางเนาะ เหมือนการทา base coat นะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เทคนิคการทาเหมือนกันค่ะ
พอทาสีครบทุกนิ้วแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าเครื่องอบเหมือนเดิมนะคะ อบสองนาทีเหมือนเดิมค่ะ ค่ะเพื่อนๆพออบชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ สองนาทีเนาะ เราก็จะมาทาชั้นที่สองกันนะคะ
เล็บเจลส่วนมากเขาจะทาสองสามชั้นขึ้นไปเนาะแต่ว่าวันนี้จะทาแค่สองชั้นพอนะคะ
เพื่อนๆระหว่างรออบเล็บนะคะ จะมาพูดถึงเอ่อแฟชั่นการทำเล็บของสาวๆที่ประเทศอิหร่านเนาะ ผู้หญิงที่นี่นะคะ เขานิยมทาสีเรียบๆนะคะ ก็คือไม่เน้นเพ้นท์นะคะ แต่ว่าเขานิยมสีฉูดฉาดเหมือนกันนะ สีแดง สีชมพู สีส้มสว่างอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็นิยมสีนูดนะคะ เพื่อนๆ เราก็ทาเล็บเจลไปเอ่อทั้งหมดสามชั้นเนาะ ชั้นแรกก็คือเบสเจลนะคะ แล้วก็ทาสีเจลสองชั้นนะคะแต่ละชั้นก็อบครั้งละสองนาทีนะคะ มาที่ชั้นสุดท้ายนะคะ เราจะ top ด้วย top coat เนาะ ก็คืออารมณ์เหมือน
เคลือบใสนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายนะคะของเล็บเจลนะคะ แล้วเราก็อบสองนาทีเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะคะ พอทาเสร็จแล้วเราก็อบเลยค่ะ
สองนาทีเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เล็บของเราก็แห้งแล้วนะคะ นี่เนาะ เรียบร้อยค่ะก็คือข้อดีของการทำเล็บเจลก็คือเขาแห้งเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งรอให้เขาแห้งเนาะ เพราะว่ามีเครื่องอบนะคะ
นี่นะคะ ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆ ทำกันดูได้นะคะ
ก็คือสั่งอุปกรณ์จาก Shopee พวก Lazada อะไรประมาณนี้นะคะ ตาม Instagram ก็น่าจะมีขายนะคะ ลองซื้อมาทำกันดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะออกไปข้างนอกเนาะช่วงนี้ไปร้านทำเล็บหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ สามารถซื้อมาทำเองที่บ้านได้นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปทำเล็บอีกข้างก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย